ดันแต้มมาคนดู อี พี ที่หนึ่งนั่นเองครับซึ่งพี่ท็อปก็ลงโพสต์ลงที่เพจบอกว่าพิมพ์เลขห้องเองครับให้น้องๆพิมพ์เข้ามานะน้องๆก็อย่าลืมไปติดตามเพจพี่ท็อปไว้นะครับข่าวสารต่างๆเนี่ยกิจกรรมสร้างทำคงทำคลิปเนี่ยทุกคนไปติดตามที่เพจได้เลยครับอาจจะให้น้องๆร่วมสนุกกันได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับตานี้นะครับผมเราก็เปิดตาแรกประเดิมของพี่ท็อปด้วยละกันตานี้นะเพราะว่าพี่ท็อปไปทำใบขับขี่มาเพิ่งกลับบ้านเนาะตอนเนี้ยเอามาดูกันครับตาแรกพี่ท็อปเปิดแล้วไม่ได้เล่นเลยทั้งวันเนี้ยแต่เสียใจมากเมื่อเช้านี้เข้า TikTok แล้วโดนแบนมากก็ยังไงก็ไปกดติดตาม TikTok ช่องนี้พี่ท็อปได้นะครับเป็นช่อง toplandz ศูนย์ศูนย์เจ็ด นั่นเองครับพี่จะทิ้งลิงก์ด้านบนนะครับทุกคนสามารถจิ้มลิงก์ไปติดตาม TikTok พี่ท็อปได้นะนั่นแหละก็ไปช่วยติดตามให้ครบ หนึ่งพัน จะได้ stream ได้เลยเนาะเริ่มใหม่ได้แต่อย่าท้อไม่ใช่ดิท้อได้แต่ก็ต้องเริ่มใหม่โอ้ยไม่รู้งงและตาแรกของเราก็ลงที่วงฟ้าและมีตี้ไงประเด็นตอนนี้เราไม่มีปืนเลยโอ้ยยังดีนะที่เป็นส่งของสกากับบาเลตเอาดีมาดิตอนนี้พร้อมใส่เดี๋ยวเรามีสกาแล้วไม่ต้องเกรงกลัวงั้นตอนนี้เพื่อนกันบวกเก็บไปได้หนึ่ง kill นะสำหรับเบอร์สามนั่นเองครับเบอร์สามกับเบอร์สี่อยู่ด้วยกันทางเลาะทางด้านไม้ทางส่วนข้างหน้าพี่ท็อปเห็นปะเก็บได้เป็นหนึ่ง kill เป็นที่เรียบร้อยนะแต่ในวงฟ้าเนี่ยเบอร์สองเนี่ยหัวเรือเอ็มโลอะไรสักอย่างนะอันเนี้ยน้องๆทุกคนที่เข้ามาคือเป็น เอฟ ซี พี่ท็อปหมดเลยอะจริงจังเขาติดตามเพจไว้ทุกคนก็อย่าลืมติดตามนะอู้ได้เด่นกองยักษ์ด้วยเอาดีและเบอร์สองเก็บได้ไปหนึ่ง kill พี่ท็อปได้ยินเสียงตีนทุกคนได้ยินเสียงตีนไหมมันอยู่ตรงไหนวะพี่กำลังวิ่งหาคนกันทุกคนอยู่ตรงไหนก่อนจะเอ๋เห็นแล้วนี่ไงปั๊บปั๊บปั๊บหัวแตกไปดิสู้ไอ้ท็อปไม่ได้ครับโอ้โหไอ้ท็อปมันตึงเกินต้านนะครับน้องก็เดสมอลเล่ไปสนามยิงเป้าเสร็จก็เข้าสู่สารต่อเลยจังหวะนี้รอเลยครับเมืองเด็ดๆเนี้ยพี่ท็อปมันชอบไงโอ้ยใครยิงมาโอ้ยบนบ้านตรงหน้าต่างทุกคนเห็นไหมแกไม่มีทางรอดจากข้าไปได้หรอกมาสิพร้อมใส่เดี๋ยวครับตอนนี้เป็นส่งของสกาสามแล้วด้วยมาดิพร้อมงัดครับน้องปั๊บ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 แม่งยิงบ้านทะลุไปอุ้ยมีคนวิ่งมามีคนอ้อมมาพอหนุ่มน้อยมาจ้าเอกกับพี่ท็อปหรือเปล่าเอามาดิพร้อมใส่เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดมิวแค่นี้จะไหวไหมเนี่ยไม่ปั๊บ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 ตายไปดิอุ้ยเกือบแล้วนึกว่าจะตายถ้าเลือดดีนะมันยิงเราไม่โดนไม่ได้ของ เอ็ม หกสิบ เว้ย เอ็ม หกสิบ แต่งหนึ่งปะมันยิงเราไม่โดนไงเราถึงรอดมาได้นะครับคุณผู้ชมเกือบเดสมอเล่ซะแล้วตอนนี้เพื่อนก็ดาวไปสองคนแล้วเบอร์สามเบอร์สี่ตายเหลือพี่ท็อปกับน้อง อีกหนึ่งคนนะครับแต่เขาก็ชุบมาได้นะครับพอชุบได้ปุ๊บเบอร์สองก็เดสมอเล่อุตส่าห์ชุบเบอร์สามเกิดมาได้นั่นเองนะครับผมเพื่อนต้องสละชีพไปนั่นเองแล้วพี่ท็อปก็จะวิ่งเข้าไปชุบนั่นเองครับผมแต่กระดานมาจากเอกก็แม่สาวคนนี้ออกมานอกนอกสามพี่ท็อปไปก็บบบบบตายว่าปิดทันทีครับจึงทำให้พี่ท็อปอะไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยจะมันลำบากมากนะครับตอนนี้เพราะว่าตี้นั้นเต็มตี้กับพี่ท็อปอีกหนึ่งคนที่อยู่เมืองนี้เพราะไอ้คนที่เกิดใหม่ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับพี่พร้อมงัดวิ่งลงมาเลยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วอุ้ยมีทั้งข้างบนข้างล่างเลยแน่จริงก็โดดลงมาปั๊บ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 ดาวนั่นแหละเข้าหัวไปเก้าดาวอุ้ยมีคนโดดลงมาทางด้านหลังแล้วอยู่ตรงไหนวะเนี่ยแม่งตาลายหมดแล้วอุ้ยเมื่อกี้เห็นเงาล่มแล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะมีตัวนี้กำลังตามหาพี่ท็อปนะพี่ท็อปอาจจะเดสมอลได้หรือเปล่าเนี่ยคนอย่างพี่นะไม่มีทางตายน้องๆเข้ามาเลยครับน้อง อยู่ไหนอยู่ไหนมันหายไปไหนนี่ไงมาแล้วสองโอ้ยแม่งโคตรแรงโอ้โห เยอะว่ะ และตอนนี้ก็เหลือแค่น้องกัปตันโซฮอตคนเดียวนะครับมาลงที่อยู่โรงเก็บเครื่องบินนั่นเองครับแต่มันยากอยู่นะที่การที่น้องจะเหลืออยู่คนเดียวกับคนที่ตั้งสามสิบคนอ่ะแล้วเมืองที่เป็นที่ถูกฟาร์มไปแล้วไม่มีตัวชุบอยู่ด้านหน้าน้องก็เข้าไปงัดเหรอจะไปงัดทั้งงัดเขาหรือเปล่าครับไม่รู้สิครับว่าน้องเขาจะจัดการกับตี้นี้ได้หรือเปล่าครับไปดูกันเลยครับผมน้องแกก็ขว้างระเบิดไปแล้วแกก็วิ่งอ้อมมาทางด้านขวามือนั่นเองครับผมมาดูซิน้องเขาจะเก็บไปได้กี่คิวนะสำหรับตานี้นะครับผมเอาจังหวะนี้ดูคนดูดีอ้าวแต่วิ่งหนีนะคุณผู้ชมจบแล้วแล้ววิ่งออกมาปุ๊บเขาจะวิ่งสวนตู้ไปนึงไปบ้านแม่มดเขาได้จากเมืองนี้แต่ดูทางด้านมุมซ้ายยิงนั่นเองครับจะรอดจากจุดนี้ไปได้ปั๊บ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 ไม่ เป็นตี้ของนี้เก็บไปนั่นเองครับโอ้โหเป็นการเปิดตาแรกที่ทรหดมากนั่นเองครับผมและแต้มเราก็ลบหกนั่นเองครับเป็นแต้มคะแนนตาแรกเนาะมันช่วยเราไปได้ถ้าเรามีแต้มคะแนนแรกนะลบไปสี่สิบได้เลยนะน่ะแต่เราเก็บไปสามคิวต่อไปเดี๋ยวเรามาเล่นอีกหนึ่งตาแล้วกันมีน้องคนหนึ่งออกไปเดี๋ยวเราจะเชิญ เอฟ ซี ของเราที่เป็นเพื่อนในเกม วี พี ของเรานั่นเองครับ เข้ามาในเกมนั่นเองครับผมป่ะเราก็ลงวงฟ้าเหมือนเดิมครับนี่แหละที่เมืองเนี่ยที่น้องตายนี่มาไอ้คนนี้ก็โดดลงมาสับศพไอ้คนนี้เพิ่งแหกคุกมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเสื้อส้มแบบนี้จังหวะนี้โดนพี่มีปืนไงก็ไหวคิวปั๊บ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 หัวแตกไปดิครับน้องโอ้ยคุณผู้ชม ตายไปซะเพิ่งเกิดแท้ๆเนาะไม่ได้ดูเลยว่าพี่มันตึงเกินต้านลงก็ดูด้วยใครอะท็อปบอร์ดท็อปบอร์ดตอนนี้ท็อปอุ้ยอุ้ยมันอยู่ฝั่งบุญ แม่งเอ้ยรอซะเจ็บเลยเสียกองไฟสองกองไปกับไอ้คนนี้คนเดียวนะคุณผู้ชม แต่ทางด้านล่างเพื่อนก็มีคนนะครับเดี๋ยวพี่ช่วยโคบครับจังหวะนี้บดาวสวยครับน้องก็เก็บไปได้อีกหนึ่งคิว แล้วเราก็ มาหาแลกยงแยกยาก่อนของไม่มีจริงๆเลยอ่ะตอนนี้เราต้องออกจากเมืองนั้นก่อนนะครับอุ้ยเจอแม็กลั่นว่ะคือจริงอะแม็กลั่นนี่มันดีนะทุกคนใช่มันยิงรัวไงมันถึงดีไม่แปลกและตอนนี้นะครับไม่มีของจริงๆเราก็เพื่อนน้องเขามีกุญแจเนาะเราก็ได้มาฟาร์มของกันที่นี่นั่นเองนะครับเออ นี่มี เอ็ม โฟร์ ด้วย ไม่ใช่จิ เอ็ม พี ไฟว์ แต่งสามเลยนะคือแบบโหมันรัวมากจริงนะเว้ยแล้วไม่ไอ้นี่ เอ็ม โฟร์ แต่งสามโอ้โหโคตรรัวคือน้องเขาเหลือปืนให้พี่ท็อปอะคือทุกคนน่ารักมากเอาของดีๆให้พี่ท็อปหมดแล้วพี่ท็อปเอาไปแจกเขาสภาพแล้วตอนนี้มี ice wall ครับผมโอ้ยนั่นมีคนตัวยิงมาน็อกดาวน์ไปครับน้องดีแล้วเพื่อนเก็บไปได้นั่นเองครับผม โอ้โหมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วยดีเอาดีแต่ไม่เล่นหรอกทุกคนเป็นเหมือนพี่ไหมชอบซื้อเป้าหมายสีเหลืองแบบเนี้ยแล้วออกตามล่าคนอะซึ่งพี่ท็อปอะ trick ดีๆนะทุกคนการออกตามล่าเนี่ยพี่ท็อปจะเล่นสูตรนี้ตลอดในการเล่นลง rank อะคือพี่ท็อปอะจะตามล่าคนไอ้จุดแดงๆเนี่ยซึ่งจุดแดงๆเขาก็จะเห็นเราว่าเราไปตรงไหนเหมือนกันนะคือเขาต้องหนีเราแต่ไอคนเนี้ยวิ่งใส่เดี่ยวกับพี่เห็นไหมมาดูซิว่าพี่จะเก็บมันได้หรือเปล่าคนเนี้ยช่างห้าวจริงๆเดินมาหาพี่ท็อปตอนหน้าตาพี่เราเห็นหัวมันแล้วเห็นปะเห็นหัวไหมตรงเสาอะมาดิจังหวะนี้อยู่หลังหินแล้วบ๊อบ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 ดาวหัวแตกแล้วก็เวอร์จัดไงเขาเรียกว่าฟลุกอันนี้ไม่ได้ตึงอ่ะพี่ฟลุกเขาเรียกว่าฟลุกเด้อ ต่อมานะครับพี่ก็เห็นตัวนั่นเองครับก็ออกตามล่าเลยแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนพี่นึกว่ามันอยู่บนบ้านแต่จริงๆไม่ใช่มันอยู่ตรงรถสีขาวทุกคนเห็นไหมตรงมุมนั้นน่ะซึ่งพี่นึกว่ามันมีอยู่คนเดียวแต่จริงๆมันไม่ใช่อยู่คนเดียวจังหวะนี้พี่ท็อปเข้าไปชาร์จใช่ไหมโดนข้างหลังยิงมาโดนลูกสองนั้นสับเม็ดเดี๋ยวพี่ก็แตกอ่ะซึ่งมันมีตัวด้านหลังมันน่าจะหลบอยู่หลังหินหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับไปดูดูตรงส่วนของเพื่อนน้องกูดาวก็โดดเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมน้องโดนยิงทางด้านหลังขนาดใต้ ice wall เห็นไหมเลือดยุบไปแล้วครึ่งหลอดจนในปั๊บน็อกดาวคู่นั่นเองครับผมมันมีตัวข้างหลัง ซึ่งมันมีดวงหลังซึ่งพี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันในตอนนี้ก็มีน้องที่สละชีพออกมานะครับตอนนี้ก็มาช่วยพวกพี่ได้เกิดนั่นเองครับผมแต่ในเมื่อมันไม่มีของเนี่ยก็ต้องไปลงศพเดิมใช่ไหมคุณผู้ชมและตอนนี้วงก็เริ่มบีบแล้วด้วยนะครับซึ่งศพอยู่ไกลมากจังหวะนี้ก็สู้ชีวิตไงก็มันไม่มีของเล่นก็ต้องออกไปนอกหมอกแบบนี้แหละ แต่ยังดีนะมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเราจะสามารถเออทุกคนอัปเดตใหม่มันสามารถอะไรยิงยานอกหมอกได้แล้วเหรอพี่ก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่ามันยิงยานอกตอนตอนที่อยู่นอกหมอกได้ตอน patch ที่แล้วใช่ไหมไม่สามารถยิงยานอกหมอกได้นั่นเองอะเนาะเออพี่ว่าดีนะแบบเนี้ยเออ safe เล่นนอกหมอกแกแต่เดี๋ยวนี้หมอกแรงมากเล่นยากจริงได้เวลาสู้ชีวิตอีกแล้วครับจุดนี้ก็ขี่ชิวๆเข้าไปนะครับผมก็มันไม่มีตัวก็ชิวๆพันยาอย่าอุ้ยแล้วเพื่อนดาวนอกดาวเดี๋ยวพี่จะไปชุบเพื่อนนั่นเองครับแต่เขาก็ชุบกันได้นั่นเองครับผมจึงทำให้แบบเราก็เดินเกมแล้วก็มาถึงที่ตู้แล้วก็ฟาร์มของอีกแล้วซึ่งตอนนี้เหรียญเยอะมากน้องๆก็แบบให้ของพี่ท็อปเยอะมากซึ่งดูปืนพี่ท็อปของดีทั้งนั้นให้ทุกอย่างกับพี่ท็อปแล้วพี่ท็อปก็ชอบเอาไปแจกไงแล้วพี่ชอบไปตายอ่ะ ตอนนี้ก็ต้องดีดเข้านะครับผมซึ่งวงอยู่ที่หอนาฬิกาซึ่งโดดมาอย่างเงี้ยนึกว่าจะรอดที่ไหนแม่งมีรถมาทางด้านหลังเนี่ยไอ้คนนี้ก็ห้าวจริงมันจะจัดจานพี่อย่างเดียวเลยมั้งมาสิรถกระบะรถอะไรเนี่ยมาสิปัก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 ดาวนั่นแหละพี่อะดาวดาวคู่คำดีนะเพื่อนยิงได้นั่นเองครับผมและก็ชุบเราเกิดมาได้นั่นเองครับแต่ทีหลังไม่ต้องชุบนะอ้าวหยอกหยอกหยอกอ้าวตรงนี้นะซึ่งส่วนและตอนนี้ก็มีตี้ทางเก็บลงเก็บเครื่องบินนั่นเองครับผมกำลังดันมาอยู่ริมน้ำนั่นเองครับผมและในโดรนพี่ท็อปเนี่ยในกระต๊อบเนี่ยมันมีคนซึ่งพี่ท็อปวิ่งหาแล้วไม่เจออยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้งงมากจริงๆเสียงเท้าแหละมันอยู่หลังคานี่ไงพี่เห็นในคนนี้หนึ่งตัวที่อยู่ตรงนั้นแต่คนที่อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนมองไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนพี่ก็เลยตั้งไอวอลปิดไปแล้วจังหวะนี้พี่ก็จะไปชั้นนั้นยิงกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปสองนัดเองครับแต่ก็ไม่โดนหรอกทำท่ายิงนั่นแหละแต่ไม่โดนยิงไปทำฮืออะไรก่อนนี่ไงน้องก็ช่วยยิงนะครับผมอ่าจังหวะนี้มันดิดเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่มันยังมีตัวใหม่มาทุกคนเห็นมาพี่ท็อปวิ่งเข้าไปแล้วก็กลับมาพี่ตกใจเลยแม่งก็ต้องวิ่งกลับมานะครับแต่กระเดสมอลเลยไปถูกยิงหัวไปนั่นเองครับก็ไม่รอดนะจุดๆนี้แต่เป็นน้องนะครับผมก็ยังดันเข้ามาที่หอนาฬิกาได้ก็มาบวกกับพวกตี้หอนาฬิกาตอนนี้เอามาดิไผ่เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมีตัวระยะประชิดมาได้ยังไงเนี่ยตัวนี้เพิ่งเกิดใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับจังหวะนี้ยังไงครับได้ว่าปิดอุ้ยคนนี้มันปืนดีเหมือนกันนะแล้วของมันก็ดีนะแล้วน็อกดาวน์ไปนะครับพอเจอพี่ท็อปลุมนั่นเองครับและน้องเขาจะเข้ามาชุบนะกูดาวแต่เจอตี้นะครับเต็มอยู่ตรงนี้เลยโหเยอะมากเลยครับซองยาวยิงไปครับไม่โดนเลยสักเม็ดตรงนี้น็อกดาวน์วงไปเองครับได้ kill ฟรีมาหนึ่ง kill และตรงนี้ก็นอนดาวอยู่ตรงนี้อีกยังไงครับคุณผู้ชมไอ้ขาวนี่มาเอาแล้วยิงไม่โดนอีกคุณส่วนของ ยู เอ็ม พี ยิงไม่โดนก็หมดเก็บหมดตี้ไปกูดาวเก็บไปได้นั่นเองครับผมสำหรับตานี้กระมังส่วนอยู่คงใต้ลงเก็บหอนาฬิกานะคุณผู้ชมแม่งเก็บหอนาฬิกาไปซะตอนนี้พี่ และตอนนี้นะครับข้างล่างก็น็อกดาวน์ไปนั่นเองครับซึ่งไม่รู้ว่ามีกี่ตัวกันและเป็นกัปตันโซฮอตลงเข้ามาข้างล่าง แล้วก็น็อกดาวน์หมดตี้เป็นเรียบที่เรียบร้อยตอนนี้เหลือแค่แค่สามคนนะครับแต่เป็นส่วนของกูดาว
ผมเน็ตปิงเมื่อกี้อะ
ออกมานอกหมอกเพื่อชุบพี่ท็อปซึ่งพี่ท็อปก็เกิดมามัวแต่มองซ้ายมองขวาแต่เลือดก็จะหายหมดแล้วตอนเนี้ย เอาดีตอนนี้นะครับมันเหลือหนึ่งคนนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาหากันว่าหนึ่งคนมันอยู่ตรงไหนนะแต่เดี๋ยวก่อนนะเห็นไหม นั่นแหละมันอยู่ข้างบนซึ่งพี่ท็อปเห็นแล้วพี่จะต้องออกไปแล้วไปเกิดใหม่ดีกว่าแต่อยากเกิดใหม่จริงนะพี่จะยอมออกสละชีพไปนอกหมอกนะคุณผู้ชมเพราะว่าจะได้เกิดใหม่แต่จริงๆอะพี่เปิดใหม่ในเกมไม่ได้น้องไม่รู้นั่นเองครับว่ามันมีตัวอยู่ด้านบนพี่ท็อปก็เลยต้องน็อกดาวน์ไปนั่นเองวงนั่นแหละวงแรงจัดเลยบอกให้รู้ไว้ แต่มันก็ไม่มีทางรอดใช่ไหมเหลือของน้องกระวันกับตันซอยก็อยู่ทางด้านล่างเนาะกูดาวก็อยู่ตรงนี้นะครับผมเอาล่ะน้องเห็นไหมเห็นคนนั้นไหมตั้งกับระเบิดน้องกระมังทัพพีตะหลิวตั้งกับระเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมนะทุกคนว่าคนนั้นจะลงมาไหม ใช่มันต้องลงมาด้านล่างนะเห็นไหมว้า ลงมาตายนะยังไม่ทันถึงพื้นนะตายคาอากาศด้วยซ้ำและเป็นตาที่สองเนี่ยเราเก็บโบย่าไปได้นะครับผมพี่ท็อปแทบจะไม่เลยนะพี่ท็อปเป็นเอาคนแบกของไปให้คนอื่นเขาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอืมก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครอยากเล่นกิจกรรมกับพี่ท็อปแบบเนี้ยอย่าลืมมากดติดตามเพจไว้ด้วยกันอย่าลืมนะติดตาม TikTok ด้วยนะทุกคนจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ